สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ นิชิโนะรับช้างศึกลุ้นเข้ารอบเหนื่อยหลังเจ้าอินโดนีเซีย เต็มที่ที่สุดแล้ว อากิระนิชิโนะนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยยอมรับทีมตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในการลุ้นเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายหลังเสมอกับอินโดนีเซียไป 2-2 ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ในโซนเอเชียนะฮะรอบ 2 เมื่อค่ำคืนวันที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ทัพช้างศึกนะครับขึ้นนำอินโดนีเซียถึง 2 ครั้ง 2 คราจากนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมและอดิศักดิ์ไกรสอนแต่ถูกทัพการูด้า ตามตีเสมอสำเร็จและแบ่งแต้มกันไปในที่สุดด้วยสกอร์ 2-2 นะครับโดยผลเสมอในเกมนี้ทำให้ทีมชาติไทยของพวกเรามีเพิ่มเป็น 9 คะแนนจากการลงสนาม 6 นัดรั้งอันดับที่ 3 ของกลุ่ม J พวกเราพยายามอย่างเต็มที่แล้วตั้งแต่การฝึกซ้อมแต่ไม่สามารถเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้รู้สึกเสียดายมากๆอากิระนิชิโนะกล่าวเริ่ม กุนซือทัพช้างศึกเปิดเผยสถานการณ์การลุ้นเข้ารอบ 2 ในเกมสุดท้ายว่าผลเสมอของเราอาจจะทำให้สถานการณ์เข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายนั้นยากขึ้นมากแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้เล่นเกมต่อไป อยากให้ทุกคนกลับมาตั้งใจกันใหม่ โดยผู้สื่อข่าวนะครับถามถึงความคิดเห็นกับผลงาน 3 นัดหลังสุดในทัวร์นาเมนต์นี้ที่ทีมชาติไทยยังไม่ชนะใครนิชิโนะก็ตอบว่า ผมคิดว่าถ้าเราได้เล่นสนามของเราเราอาจจะมีผลการแข่งขันที่ดีขึ้นกว่านี้แต่ถ้ามาเล่นที่นี่ที่ UAE ก็ทำให้ทีมเราไม่สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้ดีเท่ากับการเล่นในบ้านมันก็เป็นการบ้านของทีม แต่ทุกคนก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว เพิ่งรู้ว่า UAE เป็นฝ่ายชนะมาเลเซียในเกมวันนี้แต่พวกเรามุ่งมั่นและโฟกัสแค่งานของเราและจะทำให้เต็มที่และดีที่สุด เฮดโค้ชของทัพช้างศึกเผยถึงคู่แข่งอย่างอินโดนีเซียนะครับว่านี่คือความท้าทายใหม่ของอินโดนีเซียที่พวกเขาตั้งใจมาสู้กับเราทั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงทีมมากมายทั้งโค้ชและตัวนักเตะนิชิโนะปิดท้ายสำหรับทีมชาติไทยนะมีโปรแกรมลงสนามในนัดถัดไปพบกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม J ในวันที่ 7 ก็คือวันจันทร์ที่ 7 มิถุนายนนี้นะครับที่สนามซาบิลในตามเวลาประเทศไทยก็คือ 5:45 น.นะครับก็ไทยรัฐทีวี 32 ถ่ายทอดสดเหมือนเดิม ไม่แปลกใจที่แฟนบอลชมเปิดสถิติธนวัฒน์นัดไทยเสมอกับอินโดนีเซีย เปิดสถิติสุดแจ่ม เป็นนักเตะคนหนึ่งนะฮะที่ได้รับคำชมมากมายในเกมที่ทีมชาติไทยเสมอกับอินโดนีเซีย 2-2 โดยธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ดาวรุ่งจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม แม้เพิ่งมาอยู่กับทีมชาติไทยชุดนี้ได้เพียงไม่กี่วันโดยผลงานของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรในเกมที่ผ่านมาได้รับคำชมสุดๆและนี่คือสถิติหลังจบเกมของธนวัฒน์ในเกมนี้นะครับ จ่ายบอล 48 ครั้งซึ่งมากที่สุดภายในสนาม สร้างสรรค์โอกาสถึง 5 ครั้งซึ่งมากที่สุดในสนาม เลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ 4 ครั้งซึ่งมากที่สุดในสนามอีก จ่ายบอลแม่นยำ 84% นะครับโอ้โหก็นี่คือสถิติหลังเกมนะฮะเด่นทุกอย่างก็เป็น Man of the Match ในเกมนี้ไปนะครับน่าเสียดายเพียงแค่ไม่ชนะเท่านั้นเองนะครับโอ้ยเสียดายจริงๆ ไทย drop ลงไป นายช่วยบอกอินโดเล่นดีเกินคาดทั้งที่ใช้แข้งเกรด B ผสมดาวรุ่ง ไทยเหมือนเล่น drop ลงไป ควันหลงนะฮะหลังจากเกมคัดบอลโลก 2022 ที่ทีมชาติไทยโดนอินโดนีเซียตีเสมอ 2-2 พลาด 3 คะแนนสำคัญอย่างน่าเสียดาย โดยโค้ชนายช่วยสมชายช่วยบุญชุม ระบุอินโดนีเซียเล่นกันดีเกินคาดทั้งที่เป็นดาวรุ่งและแข้งเกรด B เอามาติดทีมในชุดนี้ คอมเมนต์จากอดีตทีมชาติไทยและอดีตโค้ชเยาวชนทีมชาติไทยอย่างโค้ชนายช่วยสมชายช่วยบุญชุมนะครับเผยความคิดเห็นส่วนตัวของเขาหลังจากจบเกมทีมชาติไทยในนัดล่าสุด โดยนายช่วยให้สัมภาษณ์ว่า น่าเสียดายที่เราทำ2คะแนนหลุดมือไปสิ่งที่เห็นก็คือเรายังไม่เห็นแท็กติกอะไรที่ดีขึ้นเลยเล่นเหมือนกับมาตรฐานของทีมชาติไทยนั้น drop ลงไป ขณะทีมชาติอินโดนีเซียที่ใช้นักเตะเกรดบีนะเป็นดาวรุ่งแต่เล่นดีเกินคาดสิ่งที่ผิดหูผิดตาก็คือพวกเขาขยันช่วยกันวิ่ง ตั้งใจดีกว่าทีมชาติไทยอีกด้วยแถมเป็นนักเตะชุด B ของเขานะเนี่ย ถ้าเจอชุดใหญ่จะเป็นอย่างไรอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็เป็นการบ้านข้อใหญ่สำหรับอากิระนิชิโนะแล้วล่ะครับ2คอมเมนต์แฟนบอลช้างศึกถึงธนวัฒน์นัดไทยเสมออินโดนีเซีย แฟนบอลช้างศึกถึงธนวัฒน์ รวบรวมคอมเมนต์ทั่วโซเชียลครับจากแฟนบอลช้างศึกทีมชาติไทยแห่ชื่นชมฟอร์มการเล่นของเจ้าการธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรดาวรุ่งดวงใหม่นักเตะหมายเลข10ที่เล่นครบ 90 นาทีในนัดแรกให้กับทัพช้างศึกแถมยังสร้างสรรค์โอกาสได้มากที่สุดภายในทีม ในนัดที่เสมอกับทีมชาติอินโดนีเซีย 2-2 แบบน่าผิดหวังนะครับเราไปชมคอมเมนต์นะครับที่มีให้กับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรในเกมนี้เลยครับ คอมเมนต์ที่ 1 ขนาดน้องเข้ามาครั้งแรกทุ่มเทกว่าคนที่เล่นมานานหลายปีบางคนสถิติมันบ่งบอกเขาน่าจะปรับสภาพร่างกายยากกว่าอีกมาจากเมืองหนาวนะ คอมเมนต์ที่ 2 ธนวัฒน์10 เต็ม 10 ไม่หักเลยครับเก่งมากของจริงครับเด็กคนนี้วิ่งไปทุกที่ทั่วสนามที่มีบอลทั้งรุกและรับเล่นง่ายมาก ทำให้รู้เลยว่าน้องต้องตั้งใจฝึกซ้อมมาหนักและต้องทำให้ร่างกายได้ดีมากถึงมีทักษะเบสิกที่ดีปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็วและทำให้เพื่อนเล่นง่ายในหลายจังหวะชื่นชมจริงๆครับสมฉายาอินเนสตาจริงๆครับผม คอมเมนต์ที่ 3 ปรับปรุงกันต่อไปวันนี้ชมธนวัฒน์นะครับนัดแรกเล่นได้เนียนตามากอยากให้ลงเล่นกับเจชนาธิปจัง คอมเมนต์ที่ 4 ส่วนแบ็กซ้ายวันนี้โดนผ่านตลอด คอมเมนต์ที่ 5 ธนวัฒน์ดูเหมือนเหนือกว่านักเตะไทยทุกคนเลยในสนามวันนี้จังหวะรับบอลจ่ายบอลขยับหาพื้นที่ดูเนียนตาไปหมดเกือบทุกจังหวะ คอมเมนต์ที่ 6 จัดตัวเปลี่ยนตัวช้าเล่นดีสุดก็เบอร์ 10 นี่แหละในวันนี้ คอมเมนต์ที่ 7 เบอร์ 10 เล่นดีมากเปลี่ยนตัวช้าไปบอกได้เลยว่าบอลลุ้นเข้ารอบไม่มีอะไรจะเสียแล้ว คอมเมนต์ที่ 8 และนี่ธนวัฒน์เอาใจคนไทยไปเลยครับ คอมเมนต์ที่ 9 ธนวัฒน์คือตัวแปรของทีมชาติ 21 ปีนิ่งแม่นผ่านบอลเยี่ยมมาก คอมเมนต์ที่ 10 เบอร์ 10 ถือว่าสอบผ่าน คอมเมนต์ที่ 11 ข้อดีของเกมนี้ก็คือธนวัฒน์เป็นตัวแบกในอนาคตอย่างแน่นอน คอมเมนต์ที่ 12 ธนวัฒน์ผ่านอยู่คนเดียวนอกนั้นแอคอาร์ตเกินเบอร์ คอมเมนต์ที่ 13 ที่รู้ในวันนี้คือเห็นฟอร์มธนวัฒน์ไม่แปลกใจเลยที่ได้ลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ฟอร์มดีที่สุดภายในทีมแล้ว คอมเมนต์ที่ 14 2 ลูกเสียง่ายไปถ้าทรงแบบนี้นัดต่อไปยากแน่นอนสงสารธนวัฒน์แบกทีมจนหลังหัก คอมเมนต์ที่ 15 ธนวัฒน์ทรงบอลพรีเมียร์ลีกเลยครับ คอมเมนต์ที่ 16 สงสารธนวัฒน์ คอมเมนต์ที่ 17 ธนวัฒน์เหมือนเล่นอยู่คนเดียว คอมเมนต์ที่ 18 สุดยอดมากครับน้องกัน คอมเมนต์ที่ 19 ยอมครับคลาสบอลธนวัฒน์ยิ่งเล่นยิ่งเนียนเปิดบอลวางบอลได้ดีจัด คลาสบอลไม่สมเล่นบอลไทยหรอกกับฝรั่งเศสไปเลยฮ่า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  คอมเมนต์ที่ 20 เก่งสุดๆคอมเมนต์สุดท้าย แบกหลังหักยอดไปเลยน้อง นี่คือความคิดเห็นนะครับจากแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยของพวกเรานะครับที่มีให้กับน้องกันนะครับ เฟี้ยวแน่ธนวัฒน์บวกชนาธิปเล่นให้กับทีมชาติไทย แฟนๆต่างพากันรอคอยนะครับที่จะได้เห็นธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเล่นร่วมคู่กับชนาธิปสงกระสินให้กับทีมชาติไทยนะครับโดยมีการออกมาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับว่าคงจะเล่นเข้าขากันและทำให้ทีมชาติไทยมีอนาคตอย่างแน่นอนนะครับซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับที่วิเคราะห์นั่นก็คือแฟนฟุตบอลที่ได้ดูเกมในนัดค่ำคืนที่ผ่านมานะครับส่วนตัวของแอดมินเองนะฮะแน่นอนนะครับธนวัฒน์เป็นนักเตะที่สไตล์การเล่นคล้ายๆอิเนสตานะครับจ่ายบอลง่ายจ่ายบอลแม่นและมีความขยันวิ่งไปทั่วสนามเลยครับน่าจะเข้าขากับเจชนาธิปได้เป็นอย่างดีก็เป็นนักเตะที่เราได้พบเจอในทีมชาติไทยนะครับถือว่าโชคดีจริงๆที่น้องธนวัฒน์เลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยนะครับลองรอคอยต่อไปนะฮะว่าจะเล่นจับคู่กับชนาธิปในแมตช์ไหนนะครับ ในส่วนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ยิ้มแก้มปริเลยนะครับล่าสุดเนี่ยโพสต์กระหน่ำเลยนะฮะซึ่งเป็นโพสต์เกี่ยวกับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรใน Instagram Twitter และเว็บไซต์สโมสรนะครับก็ลุ้นนะฮะว่าเจ้าตัวจะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้าหรือไม่กับการเล่นให้กับทีมชาติไทยในครั้งนี้เนี่ยถือว่าสอบผ่านและทุกคนก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับตัวผมเองแอดมินก็ ชอบเลยนะครับสไตล์การเล่นแบบนี้คลาสฟุตบอลแบบนี้นะครับมันไม่มีนะฮะ ในทีมชาติไทยมานานหลายปีแล้วนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะครับ